Hello everyone, how are you today? Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอมจะมีเรื่องเกี่ยวกับความถี่นะคะ ในการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆของนักเรียนเองนะคะ มันจะมีความถี่บอกระดับนะคะ จะมีคำไหนบ้างนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ความถี่นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า frequency นะคะนักเรียนออกเสียงตามครูแอมเลยนะคะ frequency นะคะ แปลว่าความถี่ ความถี่ก็จะมี ที่นักเรียนจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 6 ขั้นนะคะ คุณครูจะอธิบายไปทีละขั้นนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ ความถี่นะคะ เป็นการบอกว่าทำบ่อยแค่ไหนนะคะ เป็นระดับบ่อยแค่ไหน โดย ทำประจำทำสม่ำเสมอ เป็นปกติหรือทำเป็นบางครั้งอย่างนี้นะคะคุณครูนะคะจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ ภายใน 1 อาทิตย์นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งหมด 7 วันนี้นะคะ เราทำกิจกรรมนะคะ ในระดับความถี่อะค่ะ มีเป็นแบบไหนบ้างมาดูกันนะคะอย่างเช่น อันนี้นะคะ always นะคะ ประจำสม่ำเสมอ usually โดยปกติ often บ่อยๆ หรือบ่อยครั้ง sometimes บางครั้ง seldom แทบจะไม่ never ไม่เคยเลยนะคะมาดูความถี่กันนะคะว่าเราจะใช้ยังไง สมมุติว่าใน 1 สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำทุกวันตั้งแต่จันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ เราจะใช้คำว่า always นะคะ ประจำหรือสม่ำเสมอ ต่อไปนะคะ ถ้าภายใน 7 วันเราทำ6 วันนะคะ เราก็จะใช้ความถี่อยู่ที่ usually โดยปกตินะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าใน 7 วันนะคะเราทำ 4 วันนะคะ ก็จะเป็นความถี่อยู่ที่ often นะคะ ก็คือบ่อยๆ หรือบ่อยครั้ง ต่อไปค่ะ ใน 7 วันทำ3 ครั้งทำ3 วันนะคะ ก็จะเป็น sometime นะคะ ก็คือทำบางครั้ง แล้วก็ seldom นะคะ seldom ก็คือสัปดาห์หนึ่งทำแค่วันเดียวอย่างเงี้ยนะคะทำครั้งเดียวก็เป็นแทบจะไม่นะคะ แทบจะไม่ได้ทำเลยอย่างนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ มี 7 วันไม่ทำเลยสักวันหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่า never แปลว่าไม่เคยนะคะ ไม่ทำเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้คือระดับความถี่นั่นเองต่อไปนะคะ คุณครูจะมา ให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ที่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำกับเพื่อนๆนะคะอย่างเช่น go to school นะคะ go to school ไปโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนกับเพื่อน Play on weekend play on weekend เล่นกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ Do homework do homework ทำการบ้านกับเพื่อนๆ Have lunch have lunch กินข้าวกลางวันรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆนะคะ Go to the library go to the library ไปห้องสมุดนะคะ เข้าห้องสมุดกับเพื่อนๆนะคะ ต่อไป Watch television watch television ดูทีวีกับเพื่อนๆนะคะ อ่ะต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปดูประโยคนะคะในการถามนะคะว่าทำกิจกรรมนะคะที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้คำศัพท์เมื่อกี้ค่ะ กับเพื่อนๆของนักเรียนเองนะคะบ่อยแค่ไหนนะคะ โดยภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะถามว่า How often do you dot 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 with your best friend? How often do you dot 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 with your best friend? หมายความว่าตรง dot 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 นี้หมายความว่าเป็นกิจกรรมนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นั่นเองอะไปดูตัวอย่างรูปประโยคกันค่ะ How often do you go to school with your best friend? เขาถามว่าคุณนะคะไปโรงเรียนกับเพื่อนเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะ ไปโรงเรียนพร้อมเพื่อนๆเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะอ่ะในที่นี้นะคะคุณครูให้ระดับความถี่มาอยู่ที่ always นะคะ ประจำสม่ำเสมอก็คือไปโรงเรียนทุกวันเลย ไปโรงเรียนกับเพื่อนๆทุกวันเลยนะคะ วิธีการเขียนวิธีการบอกก็บอกว่า I always go to school with my best friend. I นะคะฉัน always ก็คือบอกความถี่ว่านักเรียนอยู่ในระดับไหนกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมว่าทำอะไรนะคะ ต่อด้วยกับใครนะคะ with my best friends. I always go to school with my best friend. ฉันนะคะไปโรงเรียนเป็นประจำกับเพื่อนๆนะคะของฉันเองนะคะ ต่อไปดูอีกประโยคหนึ่งนะคะนะอันนี้เขาให้กิจกรรมมาในการเล่นกับเพื่อนๆนะคะ Play on weekend เล่นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ How often do you play on weekend with your best friend? ตอบนะคะคุณครูให้ความถี่มาอยู่ที่ usually โดยปกตินะคะ ก็เป็น I usually play on weekend with my best friend. ฉันนะคะ เล่นกับเพื่อนๆในวันหยุดโดยเป็นปกติโดยปกตินะคะ ก็คือไม่ได้บ่อยมาก ไม่ได้บ่อยเท่ากับอันแรกใช่ไหมคะ with my best friend ก็คือกับเพื่อนของฉันนะคะต่อไป How often do you do homework with your best friend? คุณนะคะทำการบ้านกับเพื่อนของคุณบ่อยแค่ไหนนะคะอ่ะคุณครูให้ความถี่มาอยู่ที่ often นะคะบ่อยๆนะคะก็เป็น I often do homework with my best friend ฉันนะคะทำการบ้านกับเพื่อนบ่อยๆนะคะ ตรงนี้อ่ะ and next อันนี้ How often do you have lunch with your best friend? I sometimes have lunch with my best friend. Next. How often do you go to the library with your best friend? I seldom go to the library with my best friend. ฉันนะคะแทบจะไม่ได้ไปห้องสมุดกับเพื่อนของฉันเลยนะคะ ความหมายตรงนี้ How often do you watch television with your best friend? ตรงนี้นะคะก็คือว่างเปล่าแสดงว่าไม่เคยเลยก็เป็น I never watch television with my best friend นะคะก็คือฉันนะคะไม่เคยดูทีวีกับเพื่อนของฉันเลยนั่นเองอ่ะต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะลองฝึกนะคะใส่คำศัพท์ความถี่นะคะ ลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ โดยมีตารางความถี่มาให้ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 7 วัน นักเรียนก็ไปเทียบตารางดูนะคะ ที่คุณครูสอนไปว่าในแต่ละตารางที่ให้ความถี่มาค่ะ แต่ละตารางมีอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ do homework 1 2 3 4 5 6 7 ใน 7 วันทำครบเลย 7 วันก็เป็น always ใช่ไหมคะ ความถี่อยู่ที่ประจำสม่ำเสมอนั่นเองตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ใส่ always ตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปอันข้างล่างตรงนี้นะคะ write about yourself ก็คือเขาให้เขียนเกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะคะว่านักเรียนนะคะอยู่ในความถี่ระดับไหนอ่ะข้อที่ 1ก็ให้มาว่า I dot dot get up early I dot dot get up early นักเรียนตื่นเช้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนก็ใส่ความถี่มาว่าอยู่ในระดับไหนใน 7 วันเนี่ยใน 7 วันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอ่ะข้อที่ 2 I dot dot watch TV late at night. I dot dot watch TV late at night. ฉันนะคะ ดูทีวีนะคะ ดึกแค่ไหนนะคะ ใส่ความถี่ลงไปนะคะอ่ะการบ้านนะคะก็มีเพียงหน้าที่ 25 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 25 แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนความถี่ที่อยู่ต้นคลิปนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีคำว่าอะไรบ้างอ่ะใครจำได้ ให้นักเรียนทำแค่หน้าที่ 25 กับทบทวนแค่นั้นเอง วันนี้ that's all for today. See you next clip นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.